ตะวันส่องแสงแดดฉายลงมาทาบทาทิวทุ่ง แผ่วลมผ่านโปรยเหมือนโปรยกลิ่นปรุงดอกฟางหอมลอย ดอกหญ้าดาววับวาวทางเกลื่อนเหมือนดังหยาดพลอย แต่นิดต้องน้อยราวณีร่วงรู้พัดพลายลงดิน จะอยู่แดนไหนสุดฟ้าแสนไกลก็นึกถึงถิ่น แก้วแดนแผ่นดินที่เราจากมาเนิ่นนานแสนนาน ดอกหญ้างามงดงามดังก่อนหรือร้อนร่วงราง แดดร้อนดินแล้งลมระงมแผ่วผ่านบ้านนาป่าเขา ทุ่มกายทุ่มใจเข้าโหมแรงไฟหัวใจแรงเรา ยิ่งสร้างยิ่งทำระกำหนักเบาดิ้นรนหนทาง เจ้ามิ่งขวัญยิ่งวันยิ่งเดือนยิ่งเลือนยิ่งราง ทอดทิ้งทุ่งร้างวันและวันผ่านเยือนเหมือนเดินทางไกล ตะวันส่องแสงสาดแสงลงมาทาบทาทางใหม่ ร่วมจิตร่วมใจก้าวไปก้าวไปฝ่าภัยร้อยพัน มิ่งขวัญเอ๋ยหัวใจเรามันเหมือนทาน ตะวัน เจิดแสงแรงฝันกลางระวีตะวันสีทองส่องใส เจิดแสงแรงฝันกลางระวีตะวันสีทองส่องใส
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่าอยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้นใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใครแยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัวแต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัวในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างเนาะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือ ฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างนะ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา
ส่งเดินต่อ
ก็จะ
โว้ย
เพื่ออีหยัง
โอกาส
โว้ยเร็วๆหน่อย
ตกลง
อุ้ยเมย์ทำผมให้หน่อย
ผมอะไร
เปีย
คอยจะ
เปียลง แน่นๆนะจ๊ะ สวยๆเอามากินหน่อยดิ
โรง
นมละ นมละ สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพามาชมคอนเสิร์ตนะคะ
เพลงเพื่อน
คอนเสิร์ต เขาสองหมา
พิธีกรคู่กับเราหน่อย
เรามีอาหารประจำกายเลือดมาแด
ต้องดอกไผ่บ้าน
เลือดมาแด แก อีสัตว์นรก
ต้องเราขอเพลงนั้น อะไรนะ ผู้หญิงทั้งหลายต้องขออภัยด้วยอะ แกะเอาตอนนี้เลยแกะขอตอนนี้เลย ผู้หญิงทั้งหลายต้องขออภัยไว้ด้วย
ไงจันด้วยยังไงจัน
ถึงจะสวยแต่ก็รักเพียงกระเทย
รายงานก็รายงานจัน นุ๊กที่เธอบอกเธอเออขอจ้ะ สับริกเตาไรบุญ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ รายการของเรานะคะจะพามาชิมอาหารนะคะที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ ที่สถานที่แห่งนี้ค่ะ โรงเรียนไพรบึงวิทยาคม
หลังห้องน้ำ
ลา
นี่คือห้องน้ำนะคะ
ส่วนนี้คือ
น้องส้ม
เราจะมาแคะ
น้องส้ม
ตะวันกินกันนะคะ
ให้แนะนำตัวเองเด้อ
อันสองอ่ะถั่ว
สวัสดีค่ะ
นี่
มาแนะนำถั่วลันเตานะคะ
วันนี้เราจะมานำเสนอเม็ดทานตะวันคือจังโก้นะคะ
อันนี้ถั่วลันเตานะคะ สินค้าขายดี
เนาะ
แนะนำ
ของใครต้อง
อันนี้ฮือ
วันนี้จะมานำเสนอมาม่า
ที่แดกแล้วนะคะ
ที่ไม่รู้ใครเด็กแล้วก็ไม่ยอมเก็บนะคะทุเรศ
เอาต้องไปไหน
เอาเก็บ
สวัสดีค่ะมือนี้นะคะเฮากับซีมานำเสนออันพวกอัน
หน้าตาคือกระสอบหมานะคะ
พวกหน้าตาคือกระสอกหมานี่ค่ะคุณนี่ก้อนค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ก็ละ2 บาทนะคะก็
บอกซื้อค่ะซื้อ
สวัสดีค่ะดิฉัน
บอเอาไทย
เอาเล่าบอเล่าบอเล่าลูกเล่าเนาะ
เร็วๆติล่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สมูซึก้อนนะคะ
อยากอาย
อย่าอายเห็นยัง
พ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยต้องนั่งรออยู่เนี่ย
อีหลาซื้อ
อีหล่าซื้อข้าวผาน
ส่วนคนนี้นะคะชื่อหมูอ้วน
ข้าวผานลูกพี่คัมมี่แม่ซื้ออย่างบ้า
ค่ะ
คนนี้ชื่อ
แม่น้ำเด้อ
ชื่อคำชื่อหมูอ้วนหมูอ้วน คนนี้ชื่อ
ยังจังสี่เนี่ยเอาขามาหีคุณ
คนนี้ชื่อหมูตันเนี่ยหมูตัน
หมูตัน
โอ้ยตันยังไงอะ
ผู้นี่ก็
เป็นลายคนติละนี่สมก้อนเอา
สมมันบ่งาม
ขายดาวอีส้ม
กล่องมันบ่ติดมันบ่งาม ไปดีกว่า
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะชื่อ
โต้งมานี่เราเล่นเพลง
ติดต่อได้ค่ะ สนใจตัวไหนติดต่อได้ค่ะ
ฉันนะคะ ชื่อจิ๊บ
ชื่อจิ๊บ
แม่ง ชีวิตกู
และชื่ออีหมาล่ะ
เดี๋ยวรออ่ะส่วนคนนี้นะคะ ชื่อหมาเรียกใช่ไหมหมาลี
อย่างของพ่ออ่ะพี่ผัว เปลี่ยนอังกฤษกันน
ส่วนคนนั้นนะคะคือผัวเขานะคะ ชื่อว่าคุณโต้งหรือนรงศักดิ์เรียกสั้นว่านรงแปลว่านกยุงนะคะ
ครูต้องไปซื้อพจนานุกรมใหม่แล้ว น้องต้องเปิดให้ขอเพลงแล้วก็ขอเพลง
เองได้ดู นั่นไหม
เล่นได้นะครับ
มาตามสัญญาของพงศิษฐ์หน่อยค่ะ ไม่ทราบว่าคุณเล่นเป็นไหมคะ
พูดนั่นน่ะ
มาตาม
เองมาเลยก็ได้
มาลี่ก็แต่บังยูแมนบอกอันที่มันอยู่ในทะเลอ่ะทุ่งอายอ่ะ
มึงไม่ตบหัวกูเลยล่ะเฮ้ย
อ๋อนรง
นั่นไก่นั่นมันอยู่ด้วย
เพลงแรกไม่บอกของ
ยังไง
ไม่บอกของ
ไม่บอกเธอ
ไม่บอก
เออไม่บอกเธอนะของไอ้ร้อง
ของไม่บอกเธอค่ะ
ของไอ้
เม็ดทานตะวันดูพวกอีบ้าม
ไม่บอกเธอของ
แต่ว่า
ของไม่บอกเธอ
โอ้เขาเปลี่ยนยี่ห้อจาก
ได้
จังโก้มาเป็นมาโก้แล้วนะคะ
ใกล้เธ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ
ไม่จ้าไม่จ้าทำไมตั้งใจทำงานจัง
จักกันต้องรู้ค่ะ
คนนี้นะคะชื่อว่าคุณเปิ้ลแม่ลูกแม่ปอมนะคะ
ชายา
ชายาเรียกสั้นว่าไม่จ้ากันบรรโตะมาลูนะคะ
อยากจะทักทาย
คนนี้ชื่อว่าคุณจิ๊บนะคะ คุณกฎชกรนะคะ
เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายเธอเป็นเช่น
คนนี้ชื่อว่าพัทราพรเรียกสั้นว่าโบเบอร์นะคะ
แม่เขาชื่อนางพาดค่ะ
ชื่อกบค่ะแม่ชื่อสกบนะคะ
ชื่อสภาพค่ะ
ไม่ใช่ว่าอะไรนะคะ เบอร์นั่นคือพี่สาวเขาเองนะคะ
ค่ะสภาพด้วยค่ะสภาพ
คนนี้นะคะชื่อว่าคุณหมวยพนิดาเรียกสั้นว่าหมูตันหรือว่าหมูอ้วนนะคะ
หมูสามชั้นด้วยค่ะ
คนนี้นะคะชื่อคุณเมย์เรียกสั้นๆว่าเกลียวนะคะ ลูกเล่าลูกเล่าส่วนฉันนะคะ ชื่อว่าน้องส้มนะคะไม่ใช่ฉายาอาริส
สาขาประจำที่บ้านฉันเอง
ต่อตอนนี้
งานเป็นงาน
ไอเดอร์
ไองามนะ
คนนี้นะคะ ชื่อว่าคุณงามหรือสุภัตรา
หรือแงบนะคะ
ชื่อสั้นว่าคุณเงบนะคะ
ครูมา
คนนี้ก็ชื่อเบลนะคะ
ครูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูสักเพลง
ครูสวัสดีค่ะ
ครูสักเพลงเนี่ยก็ไม่ได้
บันทึก
บันทึก
ถ่ายรูปก่อน
ครูจอดโอ้ครูจอด